สวัสดีครับพบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ จาก EP ที่แล้วเรามาถึง Back End เรียบร้อยแล้วนะครับ EP นี้เราจะ query กันไปลุยกันเลยนะครับผม ไม่ยากนะครับ คือผมเนี่ยเขียนติดต่อโมเดลไว้เรียบร้อยแล้วเนาะผมให้ดูเฉยๆเนาะให้ดูตัวโมเดลตัว example data ตัวนี้นะครับ ก็เขียนเป็น schema ตรงนี้มาง่ายๆนะครับ export export นะครับ ก็มี name นะครับที่เราจะเอาไปเปลี่ยนชื่อเป็น title นะครับ จริงๆเป็นอะไรก็ได้นะครับ ในข้อมูลของทุกท่านเองในฐานข้อมูลนะครับ ใน date start นะครับผมปกติใน full calendar เขาจะใช้ start ใช่ไหมครับ เราเป็น date start นะครับผม end นะครับ ก็ว่ากันไปเป็นอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมพาเปลี่ยนที่หน้าบ้านโดยที่ไม่ต้องยุ่งกับฐานข้อมูลเลยนะครับ เราแค่เข้ามา query เฉยๆอ่ะเดี๋ยวเราไป query กันเลยนะครับ ง่ายมากๆนะครับสำหรับการ query เนี่ย หลังจากเรา import model เข้ามาแล้วนะครับผมก็มาสร้างตัวแปรง่ายๆสักตัวแปรหนึ่งนะครับ ตัวแปรรอยไถก็ได้นะครับ ผมจะได้ให้เห็นว่าสร้างเป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ await อย่าลืมนะครับ เอาโมเดลมาวางนะครับ เราจะค้นหานะครับผมใช้ไฟล์วงเล็บเปิด ปีกา มีปีกาในข้างในต้องเป็น Object แล้วนะครับผมจะขออนุญาต Enter ลงมานะครับผม จะค้นหาอะไรนะครับผม1วันที่ของเรานะครับ field วันที่ของเรา ก็คือตัว date start เนาะถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวผมขอดูในdate start ชื่อ field ในฐานข้อมูลเรานะครับผม date start นะครับ เป็น object เนาะปีกาอีกนะครับผม enter ลงมานะครับ ใช้อะไรค้นหาอะไรทีนี้นะครับผม ใน MongoDB เนี่ยค้นหาง่ายมากนะครับ ก็คือ GTE นะครับ คือ greater than คือมากกว่า GT เนี่ยมากกว่าค้นหาข้อมูลที่มากกว่า แต่ถ้ามี e เข้ามาเนี่ยคือมีเท่ากับด้วยนะครับผมเนี่ยมันก็จะเป็นเครื่องหมายเนี่ยนะครับผม ถ้าเป็น GT เฉยก็จะคือเครื่องหมายมากกว่า แต่เราจะค้นหามากกว่าหรือเท่ากับนะครับ ก็จะเป็น GTE นะครับผม ค้นหาอะไรมากกว่า date start มากกว่าอะไรเนี่ย date start มากกว่าอะไร มากกว่า request body โอ้ผมก็ลืมปริ้นให้ดูเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตคอมเมนต์ชุดนี้ก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาต log ให้ดูตัวแปรก่อนเนาะ ตัวแปร request body เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมขอกด query ทีนึงนะ ขอกด query ทีนึงนะครับ ให้เห็นตัวแปรก่อน จะได้เพิ่มเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ผม query ปึ๊บ เราได้ข้อมูลมาคือ request body ตัวนี้ใช่ไหมครับ เราจะเข้าถึง date start กับ date end นะครับ ผมก็จุดต่อเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ กับ date end เนาะ ผมเอาให้ไปดูตัวแปรเดียวก็พอแล้วนะครับ โอเค ได้เลย เปิดโค้ดของเราขึ้นมาเมื่อกี้นี้ที่เราเขียนยังไม่เสร็จเมื่อกี้นี้นะครับ ปึ๊บ เราจะค้นหาวันที่ start เนี่ยมากกว่านะหรือเท่ากับนะครับผม เราก็จะต้องเปลี่ยนเขาให้เป็นวันที่นะครับ ตอนนี้เขาส่งมาเนี่ยเขาเป็น string นะครับผม เปลี่ยนเป็นวันที่ก็ง่ายมากๆนะครับ แค่ให้ใช้ new date มาครอบ ใส่ตัวแปรของเราลงไปในนี้นะครับผม ก็คือ request body จุด date start ค้นหาวันที่ที่มากกว่า และน้อยกว่าอะไรนะครับผม เราส่งมา 2 ตัวไง เราส่งมา n ด้วยใช่ไหมฮะ ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ n นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ less than lt lt น้อยกว่าหรือเท่ากับ e ใส่ e เข้าไปด้วยก็คือเท่ากับนะครับผม ผมไม่ต้องเปิดให้ดูเนาะ lte นะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับผม ก็เหมือนกันนะครับ ก๊อปได้เลยนะ ก๊อปได้เลยนะครับผม ใส่ตรงนี้เป็น date end เนี่ย ค้นหา เราค้นหาเป็นช่วงใช่ไหมฮะ ค้นหาเป็นช่วง ค้นหาวันที่เท่านี้ ถึงวันที่เท่านี้ ลองดูได้ไหมนะครับ ลองส่ง res send เนี่ยไปให้หน้าบ้านดูนะครับผม วิธีส่งไปหน้าบ้านก็ res send รอยไถ ได้ไหม ลองกด query ดู เฮ้ย นี่นะ ข้อมูลมานะ แต่เป็นศูนย์ array ไง ไม่เจอข้อมูลเนี่ยนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะขยับวันที่เริ่มเนี่ย ถอยลงมาหน่อย เป็น 27 ถึงวันที่ 1 เดือน 10 ได้ 2 ข้อมูล ถูกต้องไหม เดี๋ยวขอกดดูข้อมูลหน่อยนะ อยู่ใน res แล้วอยู่ใน Data นะครับ ใน Data ลาพักผ่อน วันที่ 28 กับ 29 เราค้นหาวันที่ 27 เดี๋ยวผมจะลองเลื่อนวันที่สุดท้ายเป็นวันที่ 29 ดู ได้ 2 ข้อมูล ขอได้ 2 ข้อมูล 28 กับ 29 ถ้าผมเปลี่ยนวันที่เริ่มเป็น 28 ก็ยังจะต้องเจอ 2 ข้อมูลอยู่ โอเค ถ้าผมเปลี่ยน 28 เป็น 29 ก็จะต้องเจอข้อมูลเดียว ได้นะ ผมว่าได้นะ สำหรับ start เนี่ยได้ ก็คือค้นหาวันที่ 29 ค้นหาวันที่ 27 ถึงวันที่ 28 ได้ 1 array ก็คือวันที่ 28 ถูกไหมฮะ โอเค เงื่อนไขเราได้แล้ว ข้อมูลเราได้แล้วนะครับผม ผมไม่ได้สั่งเขาเช็คค่าว่างค่าอะไรเลยเนาะ ผมเน้นฟังก์ชันหลักนะครับ ก็ได้แล้ว หลังบ้านก็จบแล้วนะ ข้อมูลถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ นี่ข้อมูลถึงหน้าบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่หน้าบ้านในการเปลี่ยนแปลง คีย์ที่ได้จากฐานข้อมูลนะครับ การแสดงบนปฏิทินเนี่ย ผมเดาว่าต้องใช้ title ก็คือ wording ที่จะแสดงบนปฏิทินนะครับ กับ start นะครับ ซึ่งตัวแปรของเราเนี่ย ตอนนี้เป็น name title ของเราเนี่ย สมมุติว่าเป็น name นะครับ แล้วก็ date start เนี่ย เราจะให้เขาเป็น start นะครับ เราจะต้องไปเปลี่ยนค่านะครับ ไปที่หน้าบ้านนะครับ ไปที่หน้าบ้าน ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ตรง handle submit เนี่ยนะครับ ที่เรา console log ดูกันอยู่นะครับ คือตัวแปรนี้นะครับ คือตัวแปรนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าถึงข้อมูลเลยก็คือ res จุด data จะได้ไม่ต้องเห็น config เห็น header พวกนี้นะครับ ลองดู query ดู ได้เป็นข้อมูลออกมาเลย โอเค เดี๋ยวผมขอขยับวันที่หน่อยแล้วกัน เอาสัก 2 ข้อมูล ได้ 2 ข้อมูลนะครับ เป็น array มานะครับผม นี่ เป็น object array มา object มานะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนคีย์ก่อน ก่อนที่จะไปแสดงบนปฏิทินนะครับ การเปลี่ยนคีย์ก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อตรงนี้เนาะ สร้างตัวแปรมารับค่าก่อน ตัวแปรใช้ชื่อว่า data ก็ได้นะครับ เท่ากับ res จุด data เอาอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวเราก็จะย้าย console log มาไว้ด้านล่างสิ ลองย้ายมาสิ ลองแสดงตัวแปร data log data ก็ได้ค่าเดิมนั่นแหละนะครับ ได้ค่าเดิมนั่นแหละ โอเค เราจะใช้ตัวแปรนี้ในการ loop แสดงนะครับ ในการ loop ใช้ loop for นะครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก loop for สร้างตัวแปร i ขึ้นมา i เท่ากับ 0 ทำไปจนกว่า I จะน้อยกว่า let จุด เอ้ยไม่ใช่ let ดิทำไปกว่า i จะน้อยกว่าเท่ากับ data จุด length length แล้วก็ i บวกบวก ไม่ยากไม่ยากนะครับนิดเดียวนี้เนี่ยเสร็จแล้วเหรอนะครับ เราได้อะไรจากโค้ด for ลองสั่งแสดง data ใส่ i ลงไปนะครับ เป็นการเข้าถึง array เฉยๆ เข้าถึง index ของเขาเฉยๆนะครับมี error ก็คืออะไรทำอะไรของคุณนะฮะ สั่ง console log ด้วย ลองดูก่อนลองดูก่อนนะครับ ลอง query ดู จากที่เราได้เป็นสี่เหลี่ยมๆมาใช่ไหมเป็น object ใช่ไหมตอนนี้เราก็จะเข้าถึงข้อมูลข้างในแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ เราเข้าถึงข้อมูลข้างในแล้วนะครับ ที่เราสั่งเขา console log เนี่ยนะครับ ต่อไปเราจะเปลี่ยนไม่เชิงเปลี่ยนค่าหรอก เหมือนสร้าง key ขึ้นมาใหม่นะครับผม แล้วให้เขาเก็บค่าเดิมมาแหละนะครับ เปลี่ยนอย่างไรนะครับผมก็ data i จุด เราอยากได้ key อะไรเราสร้างตรงนี้เลยนะครับ เราอยากได้ title เป็นค่าอะไรนะครับก็คือเท่ากับ data i จุด name เนี่ยเราอยากให้ key title เนี่ยเท่ากับ name name นะครับเนาะได้ไหม ได้แล้วต้องได้แล้วจังหวะนี้นะครับผมลอง query ดูอีกรอบเดี๋ยวกด save ก่อนปึ๊บ query ดูปาบ title ต้องมาแล้วนะจังหวะนี้ถ้าไม่มาเนี่ยอ้าวมาแล้วนี่ เห็นไหมฮะ เท่ากับลาเหมือนลาพักผ่อนเลย จะ delete ก็ได้นะ name เนี่ยแต่เอาเก็บไว้เถอะนะครับ เก็บไว้เถอะนะครับ ต่อไปเราจะเปลี่ยนอะไรอีก จะเพิ่มดีกว่า ไม่ใช่จะเปลี่ยน จะเพิ่ม start ก็เหมือนกันนะครับผม data i อะไรนะ start เท่ากับ data i คือการเข้าถึง index เนาะ เท่ากับอะไร เท่ากับ date start เท่ากับ start จบแล้วนะครับผม เท่านี้แหละ query ดู title มาแล้ว start มาแล้วนะครับผม โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับฐานข้อมูลเขาเลยนะครับ เรามาเปลี่ยนของเราเองนะครับผม เสร็จแล้วมั้งนี่นะครับผม โอ้ อันนี้ผมนี่ไม่เกี่ยวเนาะ เมื่อกี้ไม่เกี่ยวที่ผมลบไปนะครับ ผมพอดีผมลอง test ดูนะครับ ผมก็ลืมลบโค้ดทิ้ง ตอนนี้เราได้ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะส่งไป เดี๋ยวสร้างตัวแปรมาเก็บก่อน เก็บก่อนเนาะ สร้างตัวแปรมาเก็บก่อน มาข้างบนนะครับ สร้าง state มาเก็บก่อนนะครับ อะไรดี event เนาะ event ไม่มี s แล้วกัน เท่ากับ แล้วก็ต้องมี set event นะครับผม ถูกไหมเนี่ย use state สร้างเป็น array ว่างๆเนี่ยสร้างเป็น array ว่างๆแค่นี้พอนะครับผมแค่นี้พอ เราก็เอา set event เนี่ย ไปเก็บค่า นะครับผมเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา เนี่ยเก็บค่า data เนี่ยนะครับผมเอามาแทน console log ก็ได้เลยนะนี่จบเลยนะ จบไหม จบต้องจบนะฮะ มาโอเค เดี๋ยว ตอนนี้เราได้ ตัวแปรที่เรา query มาเก็บไว้ใน event เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปจะเอามาแสดงบนปฏิทินแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมเลื่อนลงมา เลื่อนลงมานะครับ นี่ตรงนี้ผมลืมลบนะ รอยผม test ดูนะครับผมเดี๋ยวผมลบทำใหม่ต่อหน้าต่อตาเลยนะครับผม เขาก็จะมี property ที่ชื่อว่า event ใช่ไหมฮะ เนี่ย event s เนี่ยนะครับผม เท่ากับ ค่าอะไร นะครับผม เท่ากับค่าอะไรก็คือค่า event ที่เราเพิ่งสั่งเก็บไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับผมลองกดดู ใส่ ปึ๊บ ต้องมาแล้วจังหวะนี้นะฮะ แค่นี้เองนะครับในการเอาข้อมูลมาแสดงนะครับ ลอง query ดูนะครับ มานะบนปฏิทินเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมขยับวันที่หน่อยไปให้มันเกินวันที่20เอา22มานะครับผม28จบ หาย โอเคในส่วนของการแสดง การ query และการแสดงบนปฏิทินเราสามารถทำได้แล้วนะครับ จะให้แสดงฝั่งซ้ายด้วยก็ได้อะ ไปที่ตรงนี้ไปที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เขาแสดงเป็น list เป็น bullet ออกมานะครับผม ไปตรงไหนอะตรงนี้นะครับผมตรงคอลัมน์นี้นะครับผม ก่อนอื่นเราจะต้องเช็คก่อน ว่าเป็นค่าว่างหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าถ้าเรามา loop แสดงอีมัวอีตัวเนี่ยก็น่าจะได้ error นะครับผม สั่งเช็คอย่างไรล่ะพี่น้องก็เอาตัวแปร event มาวาง ตัวแปร event เนี่ยที่เราเก็บ เนี่ยนะครับผม เช็คเอาลงมาเช็ค เช็คอย่างไร ถ้าเท่ากับ 0 คือเป็นค่าว่างนะครับ ให้ ถ้าเป็นจริง เครื่องหมาย question mark เนี่ยคือถ้าเป็นจริงถ้ามันเท่ากับ 0 แล้วเป็นจริงเนี่ยก็ให้แสดงว่า ไม่มีข้อมูลก็ได้ ก็แล้วแต่เรานะ แล้วแต่เรานะครับผม เดี๋ยวผมขอ enter ลงมา ขอ enter ลงมา โอเค ถ้าเป็นจริงล่ะ เดี๋ยวให้แสดงก่อนว่ามีข้อมูล คือหลังจาก query แล้วนั่นแหละนะครับผม เดี๋ยวผมจะลอง refresh ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง refresh ดู มาถึงเป็นค่าว่าง แสดงว่าไม่มีข้อมูลนะครับผม ลอง query ดู โอเค มีข้อมูล ทีนี้เราก็จะมาทำต่อ มีข้อมูลอะไรนะครับผม มีข้อมูลอะไร ก็ UL ผมจะ loop ใน UL ตรงนี้ก็เป็น OL OL เดี๋ยวเอาใน UL ก่อน OL เอาไว้ใน loop นะครับผม UL คือเราจะให้เขาเป็น bullet นะครับผม เป็นหัวข้อ เราก็เอา event เนี่ยมา loop ใช้ map นะครับผมในการเข้าถึงตัวแปร array ในการเข้าถึง object นะครับผม ใส่ item แล้วก็ออกมาผมเขียนเป็นฟังก์ชันอย่างนี้เนาะ arrow function ออกมาเนาะผม enter ลงมาเลยนะปึ๊บปึ๊บผมก็จะใส่ OL เหรอ UL เฮ้ย UL อยู่ข้างนอกไปแล้ว เฮ้ย li ไปหมดแล้วสมองถูกไหมล่ะนะถูกไหมล่ะนะอ๋อแสดง item เดี๋ยวนะผมว่ามันมีอะไรแปลกๆนะแป๊บนึงนะครับผมน่าจะไอ้ตรงนี้ผิดโอ้เขียนอยู่ประจำผิด <laughs> ต้องเป็นอย่างนี้นะครับผมเอาเดี๋ยวผมเริ่มตรงนี้ใหม่นะครับ คือ arrow function เนี่ยต้องอยู่ในวงเล็บนะครับผมเดี๋ยวผมเริ่มตรงนี้ใหม่ดีกว่า ขออภัยด้วยนะครับเอาเริ่ม UL ใหม่เลยอะเป็นเท็จทำอะไรนะครับผมคืออันนี้เนาะผมก็เอาตัวแปร event มาวางขอโทษด้วยนะครับผมอะไรล่ะ item สร้างชื่อมาเก็บเฉยๆนะครับผมแล้วก็ arrow ออกมาผม enter เลยนะครับลืมอีกแล้ว OL ดิอ่ะมัน OL LI อ่ะได้หมดแหละนะครับผมกดจัด format เฉยๆนะเมื่อกี้OL อะไรนะครับผมแสดง item จุด title OL LI ลืมไปเขียน Python เยอะลืม เอา LI ก็ได้เอา เดี๋ยวนะ มันข้องใจผมอะนะครับผม UL LI LI แล้ว OL คืออะไร เดี๋ยวผมขอ OL ขี้เกียจไปเสิร์ชดูนะครับผม ผมเลยพาทุกๆท่านเสียเวลาอันมีค่าของทุกๆท่านเลย ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผม ไปเขียน Python เยอะนะครับผมโทษทีนะครับผม อะไร ผมจะทำอะไร query ดู ไม่มี query ดู โอเค ตัวนี้หาย ปฏิทินหาย 20 27 ถึงวันที่ 30 ต้องได้ 2 อัน โอเค นะครับผม ในส่วนของการแสดงผล ฝั่ง ด้านซ้ายกับบนปฏิทินนะครับผมก็ ทำได้นะครับผมทำได้ แต่จริงๆก็ต้องเช็คให้มากกว่านี้นะครับ ในส่วนของเวลาเราเช็คค่าว่างนะครับผมเนี่ย สมมุติมาถึงมากด query เลยนะ เซิร์ฟเวอร์ก็ error เลยครับผมนะฮะไม่ได้นะฮะไม่ได้ ส่งโค้ดมาบอก 500 นะครับ ก็ แต่มันก็เช็คไม่ยากนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับ ได้ข้อมูลมานะครับผมเดี๋ยวตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้นิดนึงผมเห็น unique key เนี่ย คือเวลามีการ map มีการ loop อย่างเงี้ยนะครับผมให้เราใส่ index ให้เขาด้วย เฮ้ยอันนี้เหมือนเขาใส่ให้ผม auto ป่ะ ตอนแรกผมไม่ได้ใส่นะ ตรง item เนี่ย ให้เราเพิ่ม index เข้าไป คือ key เขาซ้ำกันเวลาเขา loop เนี่ยนะครับผมให้เรา ใส่ index ก็เท่ากับ index จะไม่ใส่มันก็จะ warning เฉยๆนะครับไม่ได้มีผลอะไรนะครับ เขาเตือนเราเฉยๆอ่ะโอเคก็สบายๆนะครับผมอย่าไปเครียดนะครับการ coding เนี่ย ของคู่กันอยู่แล้วนะครับกับ bug กับ error เนี่ยพอเราเจอบ่อยๆเฮ้ย เราจะ มีประสบการณ์นะครับผม <laughs> อ้าวโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมพาแต่งอีกนิดนึงนะครับเวลาเรา query ที่ไม่ใช่เดือนนี้ล่ะ เราก็จะให้เขา go to date วันนั้นเลยนะครับ go to date ที่เริ่มช่วงเริ่มนั้นเลยนะครับจะได้ไม่ต้องมานั่งเลื่อนหาโอ้โหไป query ปี 2018 อย่างเงี้ยแต่พอกดมาแล้วปฏิทินอยู่หน้า 2021 เนี่ยก็ต้องไปนั่งเปลี่ยนอีกนะฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมพาทำนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขออภัยในส่วนตรง UL LI ด้วยนะผมจำเลยนะเนี่ย โอเคนะครับ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับผม ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ